ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับอาวุธการูด้าคอและราคาสำหรับช่อง Focus on Bam พร้อม intro ในภาษาไทยตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันประเทศที่ทันสมัยที่สุดจากทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกพัฒนาในประเทศไทย ซึ่งมีชื่อว่าการูด้าคออาวุธระบบแกนกลางที่ผสมผสานความสามารถทั้งการโจมตี การป้องกันและการสั่งการแบบอัจฉริยะในระบบเดียว เป็นหนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปีนี้ และแน่นอนว่าราคาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน การูด้าคอหรือในภาษาไทยเรียกกันว่า การูด้าคอเป็นเทคโนโลยีระบบแกนกลางแบบรวมศูนย์ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สามารถควบคุมและสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์หลายประเภทในสนามรบได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโดรนปืนใหญ่รถถังหรือแม้แต่เครื่องบินไร้คนขับเป้าหมายหลักขององค์การพัฒนาการูด้าคอคือการรวมศูนย์ระบบการควบคุมทุกอย่างให้เชื่อมโยงกันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วในการสื่อสาร การตอบสนองต่อภัยคุกคาม และการประสานงานในภารกิจที่ซับซ้อน ระบบนี้มีพื้นฐานมาจากการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงแบบเรียลไทม์ การประมวลผลผ่านระบบ AI และการใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมแบบ Open Platform ทำให้สามารถปรับแต่งหรือเชื่อมต่อเข้ากับระบบอื่น ๆ ได้ โดยง่ายไม่ว่าจะเป็นระบบที่ใช้ในกองทัพไทย หรือของพันธมิตรระดับนานาชาติจุดเด่นของการูด้าคออยู่ที่การออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง รองรับการใช้งานในภาคสนามได้ทั้งบนบก บนน้ำและในอากาศมีการสร้างศูนย์ควบคุมกลางที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ Mobile Command Unit ซึ่งติดตั้งในรถหุ้มเกราะลำพิเศษ มีระบบป้องกันคลื่นรบกวนและสามารถสื่อสารผ่านดาวเทียมเพื่อส่งข้อมูลแบบเข้ารหัสไปยังทุกหน่วยปฏิบัติการได้ภายในไม่กี่วินาที การูด้าคอยังมีคุณสมบัติพิเศษในการเชื่อมต่อกับอาวุธนำวิถี เช่นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นหรือพื้นสู่อากาศเพื่อคำนวณเส้นทางยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาจริง โดยอิงจากปัจจัยสภาพอากาศความเร็ว ลมอุณหภูมิความหนาแน่นของอากาศตำแหน่งของเป้าหมาย และรูปแบบการเคลื่อนไหวการูด้าคอจะส่งคำสั่งยิงไปยังฐานยิงทันทีเมื่อระบบวิเคราะห์ว่าอัตราความสำเร็จในการทำลายเป้าหมายเกิน 92%ขึ้นไป อีกหนึ่งจุดที่ทำให้การูด้าคอถูกกล่าวถึงอย่างมากก็คือระบบป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางไซเบอร์ ซึ่งพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยความมั่นคงไซเบอร์ของกองทัพไทย และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ใช้เทคโนโลยี Deep Learning ในการตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติภายในระบบแบบล่วงหน้า ก่อนที่จะเกิดความเสียหายจริงพร้อมกับการสลับรหัสการเข้าถึงข้อมูลในทุก 20 วินาทีเพื่อเพิ่มระดับความปลอดภัย นอกจากนี้การูด้าคอยังมีระบบ AI ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของคู่ต่อสู้จากฐานข้อมูลเดิม และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการป้องกันและโจมตีได้แบบอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น หากคู่ต่อสู้ใช้รูปแบบการรุกที่คล้ายกับรูปแบบที่เคยใช้ในอดีต ระบบจะวิเคราะห์แล้วคาดการณ์ล่วงหน้า และจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสม เช่นส่งโดรนลาดตระเวนไปตรวจสอบ หรือเปลี่ยนรหัสสื่อสารเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนแทรกแซง การูด้าคอยังสามารถควบคุมโดรนฝูงใหญ่ swarm drone ได้ถึง 500 ลำพร้อมกันโดยใช้ AI ควบคุมรูปแบบการบินให้อยู่ในแนวขบวนป้องกันหรือโจมตีแบบเจาะเป้า และยังสามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างการปฏิบัติการได้แบบทันทีทันใด ทั้งหมดนี้แสดงถึงศักยภาพที่ไม่ธรรมดาของเทคโนโลยีไทยในยุคดิจิทัล การทดสอบภาคสนามของการูด้าคอถูกดำเนินการในเขตฝึกซ้อมลับของกองทัพในจังหวัดสระบุรี โดยใช้ระบบร่วมกับขีปนาวุธคินนารีและโดรนจากโครงการ Little Rocket ซึ่งผลการทดสอบสามารถประสานงานและทำภารกิจได้อย่างแม่นยำ ทั้งการคำนวณเวลาเข้าถึงเป้าหมาย การส่งคำสั่งยิง และการติดตามผลแบบเรียลไทม์ความแม่นยำของระบบอยู่ที่ 96%ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับระบบที่เพิ่งพัฒนาได้ไม่ถึง 2 ปีเต็ม ในด้านต้นทุนการพัฒนาการูด้าคอนั้นใช้เงินลงทุนโดยรวมประมาณ 7.4 พันล้านบาท โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร สถาบันวิจัยและพัฒนากลาโหม และบริษัทเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญในระบบซอฟต์แวร์ทางการทหาร โดยต้นแบบชุดแรกที่เปิดตัวในปี 2026 มีราคาประมาณ 235 ล้านบาทต่อชุด ซึ่งจะประกอบด้วยหน่วยควบคุมหลัก 1 ชุดซอฟต์แวร์กลางพร้อมระบบ AI 1 ระบบและหน่วยเคลื่อนที่ภาคสนามอีก 2 คัน พร้อมอุปกรณ์สื่อสารครบชุด และระบบแบตเตอรี่พลังงานสูงที่สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานถึง 72 ชั่วโมงโดยไม่ต้องชาร์จ ในระยะต่อไปการูด้าคอจะถูกนำไปติดตั้งในฐานทัพหลักของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ที่มีความอ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ พร้อมทั้งจะมีการขยายระบบให้สามารถรองรับการควบคุมฐานยิงขีปนาวุธใต้ดิน และระบบเตือนภัยล่วงหน้าจากดาวเทียม นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเปิดเผยซอฟต์แวร์รุ่นสำหรับการฝึกซ้อมให้แก่สถาบันการศึกษาทางการทหารในประเทศไทย เพื่อให้กำลังพลรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เทคโนโลยีจากของจริง แม้ว่าการูด้าคอจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขององค์การใช้งาน แต่ศักยภาพและทิศทางการพัฒนาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านี่คือเทคโนโลยีที่สามารถยกระดับความสามารถของกองทัพไทยในระดับที่ใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศทั้งหมด และที่สำคัญการูด้าคอยังเปิดโอกาสให้มีการปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องตามยุคสมัย ด้วยโครงสร้างแบบโมดูลที่สามารถอัปเกรดได้ทั้งในด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ สุดท้ายนี้การูด้าคอคือภาพสะท้อนขององค์การเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีการทหารจากยุคเดิมเข้าสู่ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและ AI และเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการสร้างระบบป้องกันประเทศที่มั่นคงจากมือของคนไทยอย่างแท้จริง เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าการูด้าคอจะมีบทบาทอย่างไรในการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทย และจะกลายเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่น ๆ หรือไม่ สำหรับวันนี้ Focus on Bam ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านความมั่นคง และระบบอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการชื่อคลิปคำอธิบายและแฮชแท็กสำหรับวิดีโอนี้แจ้งได้เลยครับ